สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำทอดมันเห็ดเข็มทองทานคู่กับน้ำอาจาดวิธีทำง่ายๆส่วนผสมไม่เยอะเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมเห็ดเข็มทองมาครับอันนี้1ห่อครึ่งกิโลกรัมหั่นส่วนโคนทิ้งไปเลยครับ แบบนี้นะครับ นำมาล้างน้ำให้สะอาดครับ พอล้างเสร็จแล้วให้เรานำไปพักให้สะเด็ดน้ำ ทีนี้เตรียมกระมังผสมมาครับใส่แป้งทอดกรอบลงไป10ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ด2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่2ฟอง ใช้มือลงไปบี้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ นี่ครับใส่เห็ดเข็มทองลงไปได้เลย ตามด้วยใบมะกรูดซอย4ใบ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับตอนนี้เข้ากันดีแล้วนำไปทอดได้เลย ให้เราตั้งกระทะน้ำมันใช้ไฟกลางนะครับน้ำมันร้อนแล้วลงทอดได้เลยครับ ตักลงไปทีละ1ช้อนนะครับ ขั้นตอนการทอดก็อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟกลางๆ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกเหลืองกรอบ ตอนนี้ก็สุกกรอบดีแล้วนะครับคีบขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ทอดต่อให้หมดเลยครับ ทีนี้ก็ตั้งหม้อทำน้ำอาจาดครับใส่น้ำส้มสายชูลงไป130มิลลิลิตร น้ำเปล่า60มิลลิลิตร น้ำตาลทราย140กรัม เกลือป่น1/4ช้อนชา จุดไฟใช้ไฟกลางครับ พอน้ำตาลทรายละลายและกลิ่นน้ำส้มสายชูก็จางไปแล้วให้เราปิดแก๊ส ยกลงไปพักให้เย็นตัว พอน้ำอาจาดเย็นตัวลงแล้วให้เราเตรียมถ้วยมาครับใส่แตงกวาหั่นชิ้นลงไป1ลูก แจ็คชอบหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะกรอบดี หอมแดงซอย1หัว พริกชี้ฟ้า1เม็ด ตักน้ำอาจาดที่เย็นตัวแล้วราดลงไปครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ ชิ้นนี้เลย ด้านในสุกนะครับ แจ็คจะทานแบบนี้ วางบนช้อนนะครับ แล้วก็ตักน้ำอาจาดมา แบบนี้นะครับใส่ลงไป ไว <laughs> นี่ครับ ไปแล้วนะไป กรอบอร่อยครับ นี่ แตงกวาร่วง นี่ครับ ใส่เข้าไป ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย แบบนี้ครับ ทานแบบนี้ถึงจะสะใจ นี่ครับ อีกคำหนึ่ง ไป ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ